เยอะเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าจะฟ้องกลับคิดวิวละหนึ่งบาทตอนนี้แปดแสนวิวแล้วครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามฮะ
เคยท้อฮะเพราะมองไม่เห็นใช้สัมผัสอย่างเดียวครับอะไรต้องทำใหม่หมด
แม้ดวงตาที่มืดบอดจะสร้างความลำบากต่อการดำเนินชีวิตของนายชันอินโนภายหลังการประสบอุบัติเหตุรุนแรงจนต้องผ่าตัดสมองและสูญเสียการมองเห็นทั้งสองข้างตลอดชีวิต
ผมทำงานที่ตำบลแม่ข้าวต้มครับเย็นก็กลับบ้านรถมอเตอร์ไซค์ก็เหยียบทรายครับมันก็ไปชนกับเสาไฟสมองส่วนหน้ามันเละครับแล้วก็เส้นประสาทมันก็ขาดเลยครับทำให้มองไม่เห็น
ใจที่ไม่ย่อท้อบวกความรักจากครอบครัวคือสิ่งที่เติมเต็มให้กัดฟันสู้ต่อในทุกๆวันนายชันเล่าว่าเขาได้เข้าเรียนฝึกอาชีพที่โรงเรียนสอนคนตาบอดปัจจุบันจึงยึดอาชีพนวดแผนไทยเป็นอาชีพหลักเรียนทำผ้าเช็ดเท้าและไม้กวาดเป็นรายได้เสริมและได้รับการช่วยเหลือจากสำนักงานประกันสังคมเป็นค่ารักษาพยาบาลและเงินช่วยเหลือเป็นทุนต่อชีวิตเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทตลอดชีพเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ประกันตนทุพพลภาพนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้ประกันตนทุพพลภาพภายใต้โครงการสปสมอบสุขให้ผู้ประกันตนได้อุ่นใจว่าสำนักงานประกันสังคมพร้อมเคียงข้างคุณในทุกช่วงเวลา
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นท่านมีความห่วงใยผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพหรือประสบเหตุต่างๆเพื่อไปให้กำลังใจไปเยียวยาไปอำนวยความสะดวกไปช่วยเหลือในภารกิจต่างๆที่เกี่ยวเนื่องก็วันนี้เป็นโอกาสหนึ่งแล้วก็จะไป ในทุกๆจังหวัดทั่วประเทศนะครับ
ผมก็ขอบคุณ ประกันสังคมและกระทรวงแรงงานนะครับได้ มาดูแลผมในส่วนนี้ถ้าไม่มีเงินประกันสังคมผมก็คงไม่ได้รักษา
ประกันสังคมพร้อมดูแลเคียงข้างผู้ประกันตนเพราะคุณคือครอบครัวประกันสังคม
นมที่กี้เลือกเพื่อลูกวัยเรียนรู้ ต้อง ไฮ คิว ยู เอช ที สูตรที่คิดมาอย่างดี ที่ปล่อยให้เขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้เจอเรื่องท้าทาย นม ไฮ คิว ยู เอช ที กี้ว่าใช่ ลูกก็ชอบ
ออโรบี
สีฟันเหลืองช่วยด้วย
ลองนี่ใหม่ยาสีฟันออโรบีฟาสต์ไวท์ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นในสามวัน ใหม่ออโรบีฟาสต์ไวท์ ช่วย